ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 8 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้การติดต่อเจรจานะคะ การติดต่อเจรจาหรือทำเรื่องกู้เงินธนาคารนะคะ ติดต่อสถาบันการเงินนะคะ มีโอกาสจะได้รับข่าวดีสำเร็จนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของตัวคุณเองหรือคนที่บ้านนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ คนนะคะกำลังคิดเรื่องบ้านนะคะ อยากจะเอาบ้านไปเข้าธนาคารหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อยากจะได้เงินออกมา หลาย ๆ คนกำลังคิดอยากจะไปเรียนต่อ หรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะคะ การติดต่อเจรจานะคะ อะไรก็ตามนะคะสำเร็จจะได้รับข่าวดี หลายคนนะคะ ช่วงนี้กำลังวางแผนอยากจะไปไหว้พระแม่ลักษมี ไปไหว้พระพิฆเนศขอพรขอโชคขอลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือ เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ และเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 181 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ